สวัสดีครับ ผมแซมไอสกุล วันนี้ผมอยากจะมา สาธิตการถ่ายรูปแบบแปลกๆกันนะครับ ด้วยเครื่องมือที่ค่อนข้างจะพิเศษ แต่ถ้าผมถ่ายคนเดียวเนี่ยผมว่ามันไม่สนุกแน่เลยนะครับ ซึ่งการใช้อุปกรณ์ในวันนี้นะครับแหมถ้าขาดคนนี้ไปสักคน ผมว่างานคงไม่สนุกแน่นะครับ คนที่ผมพูดถึงนะครับ มายังเนี่ยรออยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย โอ้โหคนนี้
ฮัลโหล มีใครอยู่บ้านมั่ง สวัสดีครับ
คงไม่ต้องพูดนะครับ ก็ขาประจำของโปรคัลเลอร์ของเรานี่เองคุณโล่พัชระนะครับ ซึ่งก็เป็นเซียนถ่ายรูปแนว commercial ทางด้าน pack shot jewelry นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ไฟแฟลชในวันนี้เนี่ย ผมก็ว่าคุณโล่เองก็ถามหาอยู่ตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่มีโอกาสสักทีหนึ่งที่จะมาลองทดลองเป็นเรื่องเป็นราวสักทีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ได้โอกาสโคจรมาเจอกันนะครับ เป็นไงครับคุณโล่กับตัว XB Prime เนี่ยที่มันมีตัวระบบ control เนี่ยนะครับ ที่ใช้เครื่อง Mac เนี่ย control เนี่ย โดยรวมๆเนี่ย คุณโล่เองก็ รู้เรื่องพวกนี้ดีมากพอสมควรแล้ว เพียงแต่ไม่ได้ใช้เป็นเรื่องเป็นราวนั่นเองครับ มันเริ่มต้นเป็นไงครับคุณโล่ลองบอกหน่อยว่ามันต้องทำยังไงบ้าง
จริงๆก็ง่ายนะครับ มันช่วยให้ผม save เวลา เวลาผมใช้ไฟเยอะๆ หลายๆหัว ไม่ต้องไปเดินกดนู่นกดนี่ ผมนั่งทำก็จบแล้ว
นั่นน่ะดิแล้วมันเริ่มยังไง ต้องมีตัวนี้ก่อนใช่ไหมครับอันดับแรก
อ๋อ ใช่แน่นอนเราก็ต้องมีภาคส่งกับภาครับ
อันนี้คือภาคส่งก็เป็น thumb drive
เขาเรียกว่าซิกบี
6B แล้วมันทำงานยังไงครับ
อ่า
ก็เสียบเข้าไป
ก็ต้องมี USB port ฮะหนึ่งพอร์ตอย่างน้อย
ในเครื่อง Mac นะฮะ แล้วเป็นไงเครื่อง
ก็
PC ได้ไหมครับ
ได้ทั้ง PC ได้ทั้ง Mac ครับ
ได้ทั้ง PC ได้ทั้ง Mac ใช่ไหมครับ แล้วก็มีตัวไหนครับ
ใช่ แล้วก็มีภาครับ
ต้องมีตัวภาครับตัวนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
มีภาครับ
นั่นแหละ
นะครับ
ก็มันก็มีเสียบได้กับก้นของ XB นะฮะเป็นภาครับง่าย
โอเคหลังจากที่ใส่เข้าไปแล้ว แล้ว ผมก็ต้องเซตค่าตรงด้านท้ายเนี่ยนะครับ ว่าให้เป็น channel A B C D ถูกไหมครับ
ๆใช่
ถูกไหมพอเป็น A สมมติว่าเราให้มันเป็น A แล้วกันนะครับ
อ่า
A ก็เป็น A 1นะครับ แล้วก็2 3 4 5 มันใช้ได้กี่
ได้เต็มที่10หัว
ได้10หัวโอ้เหลือเฟือไหม10หัว
นะ โอ้ยมันยังมีอีกห้า channel อ่ะ channel ก็ channel ละ10ก็เท่ากับ50หัว
50หัว โอ้โห
สตูดิโอคุณมีพอไหมล่ะ50หัว
โอเคไหนโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยโชว์หน่อยมันทำยังไงได้ไหมก็ตามเนี่ย
คือหลังจากที่คุณเสียบไอ้ตัวไอ้เนี่ย 6B หรือไอ้ USB เนี่ยเสียบไปแล้วคุณก็ต้องสแกนหนึ่งครั้งก่อน
สแกนปุ๊บมันก็จะหาเลยว่ามีหัวไฟ ในที่อยู่ในบริเวณนี้มีหัวไฟ หลังจากที่คุณโล่ได้สแกนนะครับ
กี่ดวงนะครับ
เมื่อสแกนปุ๊บเนี่ย ตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะเห็น
หัวทั้งหมด
ไฟ แฟลชทุกหัว
ที่อยู่ในกรุ๊ป A
ที่อยู่ในกรุ๊ป A กดครับ8:30นะครับขอเพิ่ม 0.5 ครับ
จุดห้านะ 1.5นะ
ครับ
2 3 4 5
0.5ก็จะต้องเป็น11พอดีโอเคครับกดครับ11เห็นไหมครับ อ๋อ
เก่งจังเลย
นับเลขเป็นนะครับ
เก่งครับ
0.5นะครับถ้า
เพื่อนผมนี่เก่งมาก
เราสั่ง 0.5 มันก็ 0.5 นะครับโอเคครับเราได้ F11 นะครับเราก็มา ไฟดวงที่ 2ไฟส่องด้านหลังนะครับ
ดวงที่สอง ไฟฟิล
แม่ไฟ kick
Kicker
kicker 11เอาสัก11ครึ่งแล้วกันนะครับให้แรงกว่านิดหน่อย นะครับ
ตอนนี้ผมก็ต้องมาเลือก Channel 2ก็คือดวงที่กำลังจะ
ครับ
test
ดวงนี้นะครับดวงที่2นะครับก็
A2 เตรียมพร้อมยัง
โอเคก่อนครับ ก็ 11.1 นะครับก็เพิ่มอีก 0.4 คลิกคลิก4ครั้ง
14ครั้ง จุดสี่นะ 1 2 3 4
เป็น11 ครึ่ง อีกทีครับเพิ่มอีกทีเพิ่มอีก ถูก อีกทีครับ เห็นไหมครับไฟ ที่ยิงผ่านรังผึ้งเนี่ยถ้าเกิดระวางผิดจุดอาจจะ คลาดเคลื่อน ครับ 11.4 ก็โอเคก็แรงกว่านิดหน่อยก็ตามที่คาด เสร็จแล้วก็ เราก็เอาไฟดวงข้างล่างนี้เลย
ข้างล่างนั่นคือเบอร์อะไรครับเบอร์ 4
ข้างล่างก็เป็นเบอร์4ครับเบอร์4
ต้องการผู้ช่วยไหม
ไม่ต้องครับ
เบอร์4นะ
โอเคครับ
test
เบอร์4ตอนนี้มันได้ F4 นะครับก็อ่อนไปหน่อยนึง นะครับก็เอาซาก F4 F5 จะเอาไป2 stop เลยครับ
สอง stop คราวนี้เรามากดตรงที่บวก1 stop ไปทีเดียว1 2 3 4
โอ้ย4 stop เลยครับโอเคเอา4ก็4ไม่เป็นไรครับยิงทีครับ 11.9 ผมว่ามันแรงไปหน่อยเดี๋ยวข้างหลังมันจะ burn ไป
โอเคเอาลงไป1 stop
นะครับลดลงมาสัก1 stop ครับขอสัก10
ลดไปแล้ว 1 stop
1 stop นะครับเอาสัก11ก็พอครับ ทีครับ 8.9 โอเคครับถูกต้อง
โอเค
เสร็จแล้วถ้าสมมุตินี่นะครับ แม่ถ้าผมไม่มีตัว control อย่างนี้นะครับ ไอ้ตัวไฟเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับแม่ถ้าแต่งตัวเท่ๆอย่างนี้นะช่างภาพเนี่ย ต้องมุดลงไปมองค่า f stop เนี่ยนะ โอ้ถ้า จะหมดราคาไปเยอะเลยนะอ่ะงั้นก็เอาขอผู้ช่วยหน่อยกัน
ไม่ใช่ผมนะผมก็เทพ
ขอน้องวางใครก็ได้ครับทุกคน สมมุตินะครับขอลดไฟสัก stop หนึ่งครับทำไงครับโอ้โหเฮ้ย ตูโดงครับ เห็นไหมเนี่ย ฮะโอ้ยหน้ามืดเลยหน้าแดงก่ำเลยเนี่ยเลือด ลงหน้าหมดแล้วเนี่ยระวังหน้ามืดเลย นะครับก็ข้อดีของการใช้ ตัวรีโมทคอนโทรลเนี่ยบางทีไฟแฟลชอยู่ในตำแหน่งที่สูงมากๆหรือว่าต่ำมากๆเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยทำงานสะดวกนะครับงั้นเดี๋ยวคุณโลกกลับมาตำแหน่งเดิมนะครับ จำได้ไหมครับ
ของ
ของดวงที่4เนี่ยครับ
<laughs> เมื่อกี้เขาไปปรับเท่าไหร่อะครับ ผมไม่รู้ครับว่าเขาปรับไปเท่าไหร่
โอเค
ปรับไปกี่ stop ครับ
ไม่เป็นไรครับวัดแสงใหม่แล้วกัน โอเคครับอีกทีครับกดครับ
รู้สึกน่าจะเป็น4จุดอะไรสักอย่างโอเค
ตอนนี้ 8.8 นะครับใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียง
8.8 ตอนนี้มาไฟดวง A3 ครับอย่างเดียว
A3 นะครับ
ครับ
ก็มาเลือกตรงมาไฮไลท์ตรงที่ Channel 3 ก็คือ A3 แล้วก็เชิญครับ
กดครับ ได้ 22.4 แรงไปหน่อยครับขอลดลงมาประมาณสัก2 stop แล้วครับต้องการจะเอาสีน้ำเงินแบบเข้มๆเลย
ได้1 2พร้อมนะครับ
22.4 16 11.4 นะครับ 11.4 ทีครับ 11.4 11.5 เป๊ะเลยครับเห็นไหมครับ2 stop
โอ้ง่ายจริงๆเนี่ยที่ผมชอบ
โอ้โห รู้งี้
เนี่ยผมไม่เคยใช้
ใช้ไว้ตั้งนานเลยใช่ไหมครับผมลองดูนะครับ
ผู้ช่วยเลย
โอเคครับ เดี๋ยว auto focus ว้าวไม่ติด sleep อยู่ครับเดี๋ยวอีกทีหนึ่ง
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ หรือนั่งดูอย่างเดียว
โอเคครับเสร็จแล้วเรียบร้อย ง่ายไหมครับการถ่ายรูป นะครับเราก็
อย่าไหลมากเดี๋ยวสะท้อนแสง
ยังไงครับคุณโล ผมเป็น
โอ้โห ฝีมือจริงๆเลยเนี่ย
ผู้ช่วยช่างภาพพอได้ไหมอย่างนี้
ไม่เร็วไม่เร็ว
เห็นไหมครับก็ได้
น่าดู
สมบูรณ์หมดเอ๊ะผมว่าแต่ มัน F มัน 11นะครับ
อ่า
ผมว่ามัน depth ของมันมากไปอ่ะอยากได้แบบตื้นๆหน่อยอ่ะทำไงดีครับทำไงครับ
จัดให้ ก็คุณต้องการ F อะไรก็บอกมาสิ
ผมอยากจะให้มันลดลงไปสัก2 stop ครับ11 8 5.6 ทำได้ไหมครับ
แน่นอน
ทำไงครับ
Magic
งั้นผมเปลี่ยนหน้ากล้องไปเป็น 5.6 นะครับ
ครับ ผมก็มันมี option ให้ select all select all ปุ๊บ ผมก็จะต้อง ลดไป
นี่ครับ
หนึ่ง
อ๋อมันลดทุกหัวเลยครับปุ๊บเดียวกลายเป็น 5.6 หมดเลย
อันนี้ลดเป็นหนึ่งแล้วนะครับอันนี้เป็นสองลองดู
โอ้ ผมตั้ง 5.6 นะครับเอาไปถ่ายอีกทีหนึ่ง อยากได้เดฟตื้นๆหน่อย นะครับ โอเค แม่ อุ้ย ทำไมมันง่ายเนี่ยครับคุณโลก F 5.6
อ้าวบอกแล้ว
โอ้โห
มันเป็น magic
เป็นไง เป็นไงครับ
หมูหมู
สนุกไหมครับกับการใช้ไฟแฟลช XB Prime
สนุกอยู่แล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มี trick ในการใช้ตัวระบบ wireless control ทั้งหมดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราตั้งเป็นแบบ Channel A ทั้งหมดนะครับ A แล้วก็ control ได้ A จนถึง A1 ถึง A9 เนี่ยจะให้ขึ้นหรือลง
10ได้
ตาม ratio ได้เลยนะครับ มันก็ขึ้นทั้งแผงลงทั้งแผงนะครับ แต่ในบางกรณีเนี่ยก็จะเป็น setup ใหญ่ๆจริงๆเนี่ยสมมุตินะครับ เรามีแผงไฟเนี่ยที่เป็นเซตใหญ่ๆเนี่ยเป็นชุดที่ยิง background เราอาจจะใช้ไฟประมาณสัก 4-5 หัวเนี่ย เราอาจจะเปลี่ยนวิธีการตั้งกรุ๊ปก็ได้ทำไงครับคุณโลกตรงนี้
ง่ายๆครับ เอากรุ๊ปที่คุณต้องการเนี่ยย้ายไปอยู่อีก channel หนึ่งที่ไม่ใช่ A จะเป็น B เป็น
เป็น B
C หรือ D หรือ E แล้วแต่คุณชอบ
จากนั้นเราก็ control channel B ก็ B ก็ B ทั้งกรุ๊ปเลย
เหมือนอย่างที่เราทำเมื่อกี้เนี้ยกับ
นะ
A
เราไปทำกับ B โอ้
อ่า
แม่ ฟังแล้วเนี่ยนะผมเองของขึ้นเลย อยากจะกลับไปทำสตูดิโอ rental แบบสตูดิโอใหญ่ๆ ที่มีไฟเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครที่มาใช้สตูดิโอเนี่ยก็ทุกอย่าง control ด้วย
นะ
เจ้าเครื่อง Mac ตัวนี้ตัวเดียว PC ก็ได้ นะครับ
แน่นอน
แล้วไงครับเนี่ยโอ้ย มันมีอะไรเนี่ยมันมี Business Memory อีกมันใช้ทำอะไรครับเนี่ยโอ
อ๋อ ก็เผื่อกรณีที่คุณจบจ็อบไปแล้วคุณชอบไฟอย่างเงี้ยแล้วก็
้
กันไว้เผื่อคุณจะต้อง reshoot
<laughs> อ๋อนี่ในกรณีที่แบบว่าฮาร์ดดิสก์มีปัญหาใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ได้ไฟมีปัญหา
แล้วลูกค้าแบบว่าเออมันแค่มุมต้องเปลี่ยนอะแต่ไฟอะไม่ต้องเปลี่ยนอะอะไรเงี้ย
โอเค อ๋อ
ก็วันรุ่งขึ้นก็มาเปิดไอ้ที่เรา save ไว้
แสดงพอซื้อปุ๊บพอเปิดมาปุ๊บมันก็จะบอกเลยว่าไว้ A1 เนี่ยตั้งค่าเท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ทุกอย่างทุกหัวตามที่เราตั้งเวลานี้
ทุกอย่าง งั้นเราก็ตั้ง job ตั้งไงครับก็เป็น
ก็พิมพ์แล้วแต่
Pro Color
อ่า
XB
อ่า
Prime Job โอเค
โอเค
พิมพ์เข้าไปครับ Procolor XB Prime Job โอ้มีบล็อกอีกสิครับ
อืม
โอ้แล้วทำอะไรครับบล็อกเนี่ย
ก็ detail เล็กๆน้อยๆเช่นถ้าคุณเกิดมี prop มีอะไรยังไงคุณก็ต้อง list มาแล้วมีนางแบบชื่ออะไรอะไรคุณก็รายละเอียดทุกอย่างอ่ะ
อ๋อ
นะ
ลูกค้าชื่ออะไรชอบอะไรเป็นพิเศษนี่เรากลัวเราลืมใช่ไหมครับ
ใช่
เราก็แอบใส่ข้อมูลลูกค้า ไปก็ได้
makeup job นี้ใครอะไรเงี้ยทำผมอะไรแล้วแต่คุณ
โอ้โห แม่
นะก็เป็น memo แหละครับสำหรับคนแก่ๆอย่างเราอ่ะ
เฮ้ยผมยัง <laughs> ไม่แก่นะ
เฮ้ย
ยังไม่ยอมแก่
เลข5แล้วนะครับ
ก็ เนี่ยครับเทคนิคในการใช้ไฟตัวนี้จริงๆแล้วผมเองก็อยากจะทำคลิปวิดีโอนี้มานานแล้วนะครับแต่ก็ไม่มีเวลาสักทีหนึ่งต้องขอ ขอบคุณนะครับคุณโล่พัชระที่มาเป็นเกรซให้เราในวันนี้นะครับ
ยินดีครับ
ครับก็ไว้ มีโอกาสนะครับผมก็จะเชิญคุณโล่มาร่วม ทำคลิปวิดีโอสนุกๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ครับยินดีครับแล้วเจอกัน
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับ